สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Nikke ตูแดนมสะพึงนะครับ วันนี้หมีก็จะมาพูดถึงการผ่านโหมด SP นะครับ โหมด SP ก็คือโหมดสกัดกั้นระดับ 3 นะครับ เพื่อนๆจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆต้องเล่นด่าน 16/28 ก็คือจบด่าน 16 มันจะมีโหมดนี้เปิดมาให้นะครับ โดยที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่เปิด Modernia หรือยังลังเลอยู่อันเนี้ย Modernia เนี่ยถ้าเกิด เรียกว่าน้องโมแล้วกันนะ น้องโมเนี่ยถ้าเท่าที่หมีลองแล้วนะในด่าน SP เนี่ยหมีจะบอกว่า ผ่านง่ายมากขนาดหมีเลื่อนศูนย์นะ คือมันเป็นตัวที่ ถ้าเกิดลงด่านสกัดกั้นนะด่าน SP เนี่ยมีให้ SSS เลยแม้แต่เลื่อนศูนย์ก็ตามครับ อย่างที่บอกนะว่าโหมด SP เนี่ยมันจะปรับ เลเวลเนี่ยทุกคน 200 หมด เพราะฉะนั้นคือหมียังดูอย่างของคุณอย่างตัวละครคุณเนโกะซึ่งเลเวลอยู่ที่ 225 นะครับ ก็จะโดนปรับมาเหลือ 200 แต่ว่าโหมด SP เนี่ยมันจะมีได้เปรียบก็คือในเรื่องการปลดคอ มันจะบอก status ตัวของหมีนี่คือเลื่อนศูนย์นะ แล้วก็ ของใส่ 4 ชิ้นก็คือของ tier 9ทั้งหมด 4 ชิ้น ของ tier 9กับของม่วงนี่ต่างกันมากนะ ของ tier 9ก็คือของทอง มันจะได้จากโหมด SP เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเล่นให้ผ่านตั้งแต่ด่าน 5 ขึ้นไป เดี๋ยว มีแนะนำให้ เพราะว่าช่วงนี้จะมีผู้เล่นที่จะผ่านด่าน เดี๋ยวมีขอกดรับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเนี่ย เนี่ยครับ เห็นป่ะ โหมด SP เนี่ย เห็นป่ะ พอเราผ่านด่าน 5 ขึ้นไปเห็นไหมครับ เราจะมีโอกาสที่จะได้ของเนี่ย 25 เอ้ย ไม่หรอก จริงๆไม่ได้ระด่าน 4 แล้วเพื่อนๆเห็นป่ะ ด่าน 4 ก็ได้แล้ว อ้าว เฮ้ย ด่าน 4 ไม่ได้เหรอ โทษ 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 ต้องด่าน 5 นะ อันนี้หมีพูดถูกแล้ว เพื่อนๆจะต้องผ่านแต่ด่าน 5 ขึ้นไปก็คือ damage คือ 20 ล้าน แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่สายเติมน้อยเนี่ย อาจจะไม่มีของทองเลย เพราะไม่ได้ซื้อถูกไหม ทีนี้มาเล่นเนี่ย การที่เราจะเอาด่าน 5 ขึ้นด่าน 5 เนี่ยยากมาก แต่มีขอบอกตรงเลยนะ คือที่หมีลอง test มาเนี่ย อย่างน้องโมหมีอย่างเงี้ย เลื่อนศูนย์ใช่ปะ ใส่ของทองแค่ชิ้นหนึ่งเนี่ย มันทำให้หมีเนี่ยผ่านด่านเนี่ยได้ประมาณ 5-7 แต่ถ้าเกิดหมีแบบขยันรีหน่อยนะ รีสัก100รอบก็น่าจะได้ 8-9 แหละ แต่ขี้เกียจ เอาจริงเอาแค่ประมาณ 5-6-7 ก็พอแล้ว คือหมีไม่มีเวลามานั่งวนลูปทั้งวันอย่างนั้นนะ จริงๆ คือหมีทำหลายเกมจริงๆ แล้วก็ อันนี้แค่แนะนำนะ ถ้าเกิดสมมติให้หมีรีวิวน้องโมเนี่ย ในโหมดของ SP เนี่ย อันนี้หมีให้ tier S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  เลย ใช่ให้ S 3 S เลย เพราะว่าเท่าที่หมีลองบอสมาทั้งหมดเนี่ย น้องโมอ่ะ สามารถที่จะผ่านบอสง่ายแทบทุกตัว ยกเว้นบอสรถไฟตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนั้นมันค่อนข้างที่จะ ถ้าเราโดนทีเดียวตายมันก็คือไม่ผ่านเว้ย บอสรถไฟมันยาก อันนั้นตัวนั้นหมีขอตัดไปแล้วกันนะ ขนาดคุณเนโกะวียังไม่ผ่านนะ คิดดูแล้วกัน ก็ แต่ถ้าเป็นบอสตัวอื่นเนี่ยอย่างอีก3ตัวอันเนี้ยคุณเนโกะเขาผ่านหมดเดี๋ยวหมีจะลงคลิปให้ดูด้วยนะครับแล้วอย่างของหมีอย่างเงี้ยหมีก็จะมีตีบอสตัวหนึ่งแต่ว่าของหมีไม่ได้ถึงด่าน9นะของหมีได้ประมาณ6ประมาณ7หมีก็เอาแล้วขี้เกียจรี คือเอาง่ายๆวันนี้มารีวิวน้องโมให้ดูนะครับว่าน้องโมเนี่ยโหมด SSP เนี่ยหมีบอกเลยนะ tier SSS เลยใครจะเถียงหมียังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่าหมีบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นในโหมดเนี้ยนะหมีให้ SS เลยเพราะว่าหมีได้ทดลองใช้แล้วขนาด0ดาวอะพูดจริงๆขนาด0ดาวนะหมีไม่ได้อัดค่าสัมพันธ์หมีใส่ของทอง tier 9อันเดียว ค่าความสัมพันธ์หมีไม่ได้อัดด้วยนะศูนย์เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ skill เนี่ยเวลาอัพเนี่ยมันได้พลังต่อสู้ด้วย มันทำให้ skill เวลาเราใช้เนี่ยมันบวกผลพลังเขาเรียกว่าอะไรนะสมมุติถ้าไอมียกตัวอย่างลิเตอร์อย่างเงี้ยถ้าเลเวล1มันบวกพลังโจมตีหมู่แค่35ถ้าเลเวล10เนี่ย มันจะบวก66ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่จะต่างมากนะเพราะฉะนั้นการอัพเลเวล skill ผ่านโหมด SP เนี่ยสำคัญมากนะแต่เราควรจะจัดตัวละครที่เราต้องใช้ประจำตัวไหนที่เราลงเป็น5ตัวละครที่ลงประจำอย่างเงี้ยเราก็ควรจะ ไปอัพเลเวลเนี่ยให้ตัวนั้นเนี่ยเลเวล10ก่อนนะครับ อันนี้มีขอแค่แนะนำเพื่อนๆนะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบสายเติมน้อยสายฟรีอาจจะลำบากแน่นอนนะในการที่เอาแค่ด่าน5ก็ตึงตึงในตึงก็แหละหมีเข้าใจเลยแต่ว่าอันนี้ฟังหมีนะถ้าเป็นน้องโมเนี่ยหมีมองว่าด่าน5ด่าน6ด่าน7ง่ายต่อให้เลื่อนศูนย์ก็แล้วแต่เพราะว่านี่หมีทดลองเลื่อนศูนย์แล้วไง หมีทดลองเลื่อนศูนย์แล้วปรากฏว่ามันเจ๋งจริงๆนะอันนี้มันเจ๋งเราก็ต้องบอกยอมรับว่าเจ๋งเพราะอะไรรู้เปล่า บอสแต่ละตัวเนี่ยในโหมด SP มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะครับมันจะมีเป้าการยิง3จุดอยู่แล้วซึ่งจะเป็นจุดอ่อนไอหมีตีไปอย่างบอสสว่านก็ได้ซึ่งทุกคนจะต้องเล่นด่านสกัดกั้น2บอสสว่านเห็นป่ะมันจะมีจุดอ่อนโผล่ขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆกัน3จุดเลยถูกไหม2ตอนแรกจะ2จุดแล้วตอนหลังจะ3ถ้าเป็นน้องโมเปิด ulti เนี่ยน้องโมเปิด burst เนี่ยน้องโมสามารถยิงพร้อมกัน3จุดได้เลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงเหมือนตัวอื่นครับตัวอื่นในที่นี้หมายถึงว่าอย่างสกาเลตตีแรงก็จริงแต่ว่าสกาเลตก็ต้องมานั่งไล่ตีทีละจุดถูกป่ะบางทีมันพลาดเพราะว่าบอสขยับถูกไหม จะเป็นบอสชัตเตอร์ก็ได้บอสตัวอะไรก็ได้คือทุกตัวครับที่หมีดูแล้วนะมันจะมีการโจมตีที่มีจุดอ่อนเนี่ยอยู่ใกล้กันอยู่แล้ว 2-3 จุดเพราะฉะนั้นน้องโมเนี่ยจะเป็นตัวที่ยิงได้ทุกตัวเลย อันนี้คือเข้าที่หมีลองนะแล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวจะลงของคลิปของคุณเนโกะให้ดูด้วยก็คือ <laughs> ของแกก็คือคอ7 3,040แล้วก็ของ tier 9เนี่ยใส่4ชิ้นเลยแล้วก็บวก5มันก็จะเป็นตัวที่แบบเก่งกว่าหมีไปอีกเท่านึงเลยอะแต่อันนี้คือหมีรีวิวให้เพื่อนๆดูไงว่าเผื่อตอนนี้เพื่อนๆชั่งใจว่าเฮ้ยฉันจะเปิดน้องโมดีหรือเปล่าอันนี้หมีบอกเลยนะควรเปิดครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องเอามาผ่านโหมด SP เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผ่านง่ายกว่าตัวอื่นมีใช้คำว่าผ่านง่ายกว่าตัวอื่นนะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ลองแล้วก็ประสบการณ์ที่ลองถามคุณเนโกะนี่คุณเนโกะก็บอกว่าเมื่อก่อนยังไม่มีน้องโมเนี่ย ผ่านยากมากนะว่าจะไป8-9เนี่ยแต่พอมีน้องโมมานี่ชิวเลยอะลงแบบสิวๆผ่านๆแบบชิวๆเลยนะ อันนี้หมีก็เลยมาแนะนำนะครับว่าน้องโมควรเปิดไหมถ้าโหมด SP ควรเปิดอย่างน้อยเอาเลื่อนศูนย์มาก่อนก็ได้เพราะว่ารู้เปล่าเวลาเราลงโหมด SP เนี่ยมันจะปรับเลเวลให้เรา200เลยต่อให้เพื่อนๆผ่านด่าน16 28มาน้องโมเพื่อนๆ100เลเวล120เพื่อนๆเลเวล100 100เดียวพอเข้าโหมดนี้มาสู้บอสมันจะกลายเป็นเลเวล200ทันทีแต่อย่างที่บอกนะเพื่อนๆต้องไปอัด skill ด้วย ไปหาของ tier 9ใส่4ชิ้นบวก5แล้วก็ ไปปลดค่าดาวด้วยค่าคอถ้าเพื่อนๆยิ่งปลดตรงนี้มันก็ยิ่งง่ายแต่ที่มีบอกว่าคุ้มเพราะว่ารู้เปล่าเพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยเราเนี่ยผ่านโหมด SP ได้ทุกด่านเลยถูกไหมครับมันเลยทำให้เราสามารถที่จะหาของเนี่ย tier 9ได้ตลอดเวลาเลยถูกไหมมีถึงบอกว่าคุ้มไงถูกไหม คืออันเนี้ยหมีเป็นคนตรงๆนะถ้าคุ้มหมีก็บอกว่าคุ้มถ้าไม่คุ้มหมีก็จะบอกว่าไม่คุ้มนะคือโดยส่วนตัวเห็นป่ะเพื่อนๆสามารถจะลงหาทุกวันถ้าเกิดน้องโมเนี่ยสามารถลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าน้องโมจะสามารถหาของล่าของ tier 9ให้เพื่อนใส่เนี่ย4ชิ้นทั้งหมด5ตัวละครได้เลยหมีพูดถูกไหมเพราะงั้นยังไงอันนี้หมีตอบโจทย์เลยว่ายังไงก็คุ้มครับเพื่อนๆควรจะต้อง ถ้าอยาก โหมด SP ง่ายหมีแนะนำต้องมีน้องโมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องฉันมีทีมของฉันอยู่แล้วไม่มีน้องโมฉันก็ผ่านได้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือแค่แนะนำเฉยๆไง เพราะว่าสำหรับผู้เล่นที่อยากจะล่าของ tier 9มันต้องเล่นมาโหมดนี้จริงๆหรือว่าเพื่อนๆจะรอให้เขาขายแพ็คก็ได้นะแพ็คหนึ่ง 3,000 บาทอะ 3,000 บาทได้ของ tier 9อันหนึ่งเพื่อนๆลองไปคิดดูนะว่าคุ้มไม่คุ้ม มันอาจจะคุ้มช่วงแรกที่เพื่อนๆหาไม่ได้ครับแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้ที่เราสามารถที่จะลงด่านผ่านตั้งแต่ด่าน5ถึงด่าน9ไปมันก็จะมี drop มีมาเรื่อยๆแล้วถูกไหมแล้วก็เก็บสะสมไป อันนี้หมีก็ไม่มีอะไรครับก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าน้องโมคุ้มมากแล้วเดี๋ยวหมีจะเปิดคลิปของหมีให้ดูหมีเล่นผ่านได้ถึงประมาณด่าน6ด่าน7แต่ว่าหมีไม่ได้แบบรีวนหลายๆครั้งนะอันนี้แค่หมีแค่ test ให้ดูว่ามันเล่นง่ายขึ้นจริงๆจากเมื่อก่อนทีมเก่าหมีที่หมีไม่ได้แบบไปลงน้องโมเงี้ยโหว่าจะด่าน5ว่ากูจะผ่านด่าน5พอมีน้องโมเนี่ยมันสามารถไปด่าน6ด่าน7ด่าน8ด่าน9ได้จริงๆครับโดยที่ว่าตัวละครแค่เลื่อนศูนย์นะแต่ว่าก็ยากอยู่นะถ้าเลื่อนศูนย์นะเพื่อนๆต้องรีเนี่ยวันหนึ่งสัก40 50 ครั้ง100 ครั้งเอาง่ายๆนะเพื่อนๆต้องจับจุดจังหวะบอสทุกตัวให้ได้เลยบอสมันจะทำอะไร บอสมันจะยังไงแค่นั้นเองครับเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวหมีจะมีอธิบายด้วยนะแต่ละตัวมันต้องเราควรจะทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อจะช่วยเพื่อนๆผ่านได้มากไม่มากก็น้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครของหมีก่อนเลยครับซึ่งเป็นตัวละครเลื่อนศูนย์นะไปเลยครับ เสร็จแล้วเรากดกันก่อนเลยนะครับเริ่มต่อสู้นะเสร็จแล้วให้เรากดยิงยาวเลยครับให้เราตั้งเบอร์3เป็นน้องโมก่อนนะเพราะว่าน้องโมเนี่ยจะสามารถทำลายจรวดได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ยิงจุดอ่อนเลยครับถ้ายิงพยายามทำลายจุดอ่อนนะ เสร็จแล้วเรากดกันครับบอสมันถอยหลังมันก็จะสับตัวหนึ่งนะครับแล้วมันต้องโดนเปเปอร์อยู่คนเดียวเลยวะโอ้เนี่ยหมีบอกแล้วผ่านไม่ผ่านเกมนี้อยู่ที่ดวงนะจริงๆดวงก็มีส่วนมากเพราะว่าแม่งแบบ หมีพูดไม่ถูกเลยวะ โอ้โหเจ็บว่ะ เร็วเฮลก่อนเฮลแล้วเสร็จแล้วให้เราทำลายจุดอ่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ยิงเหมือนเดิมนะครับให้เราเล่นวนลูปอย่างเงี้ยไปแหละครับ เสร็จแล้วให้กดกันครับวันนี้ก็วัดดวงนะว่าบอสมันจะตีใครโอ้โหตี Modernia ซวยละแถมตะกี้กดกันแล้วน้องไม่กันด้วย กันก่อนครับอย่างน้อยจรวดก็ให้ไปโดนบังเกอร์ก่อนนะ โอเคครับลุยต่อครับ เสร็จแล้วให้เรายิงจุดอ่อนครับเห็นไหมบอสไอ้ chapter box เนี่ยการเล่นมันก็จะประมาณนี้เองนะ เสร็จแล้วก็ยิงยาวเลยครับ กดกันครับ โอ้โหเจ็บ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดเรามีมองโมเห็นป่ะมันจะทำลาย missile หมดเลยมันก็จะง่ายนะครับ เฮ้ยมันไปยิงโดนอีกเหรอวะโอ้โหเจ็บ เสร็จแล้วก็ให้เราทำลายจุดอ่อนเล่นวิธีเดิมครับ แต่ damage หมีไม่ค่อยแรงไงหมีน้องโม0ดาวก็มาเล่นให้ดูนะว่ามัน กันครับกดกันอย่าลืมกดกันนะ อุ้ยเกือบตายชิบหาย เราทำลายจรวดเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทำลายจุดอ่อนเหมือนเดิมครับเน้นทำลายจุดอ่อน แต่ damage หมีไม่แรงมากหมีก็คงจะได้ระดับเนี้ย <laughs> เสร็จแล้วกดกันครับ โอเคโดนน้องโม เชี่ยตายโอ้โหน้องโมตายเวรกรรม ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ เฮียแล้วอุ้ยเกือบได้7ก็พอใจแล้วเอาแค่นี้แหละเพราะเวลาตอนนี้มันเหลือแค่10วิแล้วไงอย่างมากหมีก็ได้ประมาณ 7-8 ได้แหละก็ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณนี้นะ กันครับเผื่อโชคดี damage ตายหมดเอาเด็กยิงมันเข้าไปลูก วิธีการที่เราจะเล่นได้7กับ8ก็วิธีนี้ครับง่ายๆเลยเห็นปะแค่มีน้องโม0ดาวเนี่ย easy โบเลยเห็นไหม โอ้ เพื่อนๆบอกมือเป็นเฮียอะไรคืออย่างงี้ครับหมีจะบอกว่าหมีลงมา2อาทิตย์แล้วเพิ่งได้ Tier 9อันแรกดีใจมากก็เอาว่าเผื่อคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ แต่อย่างที่บอกคือของหมีน้องโม0ดาวแบบไก่กาเลยเห็นไหมเราสามารถที่จะ ไป ด่าน7ด่าน9ได้เลยครับแค่0ดาวนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเดี๋ยวหมีจะให้ดูของตัวคุณเนโกะด้วยนะครับต่อไปก็คือตัวละครต่อไปก็คือคุณเนโกะเลยนะครับก็ของคุณเนโกะเนี่ย เพื่อนๆน่าจะดูคลิปที่แล้วของหมีน่าจะเห็นอยู่ว่าพลังต่อสู้แกอยู่ประมาณ 33,000 นะคือตอนนี้อาจจะ 35,000 up แล้วหรือเปล่าอันนี้หมีไม่รู้นะเอาเป็นว่าตัวละครของคุณเนโกะเนี่ยก็คือ เป็นตัวละครคอแม็กเลยแล้วก็ค่าความสัมพันธ์เนี่ยอัพ40เต็มแล้วก็ skill แกตอนนี้น่าจะเต็มหมดแล้วแหละ เดี๋ยวจะให้ดูเลยครับว่าตัวละครอย่างน้องโมเนี่ยถ้าเกิดอัพเต็มแล้วเห็นป่ะกับตัวของหมีเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยเว้ยแต่ว่าอย่างที่บอกของหมีเลื่อนศูนย์ไงคือทุกคนสามารถเข้าถึงได้ถูกป่ะตัวเลื่อนศูนย์ทุกคนสามารถจับต้องได้แต่อย่างตัวคอแม็กอันนี้ก็ต้องแบบคนมีงบประมาณนิดนึงนะ ต้องไม่เยอะหรอกต้องเยอะมากเลยแหละเพราะว่า บางทีเราซวยอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่พูดถึงการันตี200ตั๋วทองนะเราพูดถึงบางคนนะที่หมีเห็นเขาเปิดไป 30,000 40,000นะออกน้องโมตัวเดียวก็มีบางคนไม่ออกเลยก็มีนะหมีเห็นเยอะมาเยอะมากน้องโมทำให้คนจะเลิกเล่นโคตรเยอะหมีบอกจริงมีบางคนดองไว้อะ ดองไว้ 5-6 หมื่นเพชรอะเปิดไม่ได้น้องโมยังมีเลยครับเขาต้องไปแลก <laughs> ปรากฏว่าได้น้องโมเลื่อนศูนย์ มีคนท้อเยอะนะในการเปิดน้องโมหมีเห็นแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าอันนี้คือหมีแค่แนะนำแบบผู้เล่นเข้าถึงได้คือเลื่อนศูนย์ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นงบประมาณอัดนะหมีบอกจริงเพื่อนๆอัดไปเลยคอแม็กยังไงคือข้อแรกเนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงโหมดอื่นเลยเอาแค่น้องโมมาล่า ของเนี่ยโหมด SP อ่ะน้องโมสามารถที่จะจบด่าน9ได้เพราะว่าด่าน9เนี่ยมันมีโอกาสออก 80% หมีให้ดูเลยเห็นไหม โอกาสออกด่าน9คือ 80% ย้ำว่า 80% ครับเห็นไหมเห็นป่ะ 80% เนี่ย 80% เห็นป่ะเพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะอัดตัวละครอะไรที่คุ้มเนี่ยควรจะเป็นน้องโมพอน้องโมเนี่ยสามารถแบกเพื่อนๆได้ทุกบอสเลยไปถึงด่าน9ได้ เฉพาะอันนี้พูดถึงคนที่เขาอัดน้องโมแบบ max จริงๆแบบคุณเนโกะเลยนะ แต่ถ้าเกิดเลื่อนศูนย์สามารถไปด่าน8ด่าน9ได้ครับแต่อาจเพื่อนๆอาจจะต้องแบบ เล่นจนโปรแล้วอะรู้เทคนิคของบอสหมดแล้วต้องไม่พลาดและที่สำคัญคือต้องโชคดี lucky นี่สำคัญมาก หมายถึงบางทีบอสอะมันยิง shotgun ใส่เรา3ทีใช่ป่ะบางทีซวยเว้ยมันไปยิงโดนตัวเดียวอะเกาะแตกแล้วก็โดนอีก2นัดตายอันนี้บ่อยนะ บางทีโชคดีก็คือบางทีบอสมันยิงมาอย่างเงี้ยมันไปโดนไอตัวที่ barrier เต็มตัวที่เกาะเต็มกับบังเกอร์เต็มอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโดนแต่บังเกอร์3นัดเห็นป่ะคือของแบบนี้มันต้องมีดวงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครอย่างน้องโมเนี่ยอันนี้หมีตอบโจทย์เลยนะว่า เป็นตัวละครที่ทุ้ม ถ้าเกิดหมีจัดในโหมด SP หรือโหมดทุกอย่างรวมๆกันตอนนี้หมีให้ SSS นะหมีให้แรงไม่ตกเลยเพราะว่า คือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่แบกเราโหมด SP ไปถึงด่าน8ด่าน9ได้เนี่ยยังไงก็คือดีครับหมีพูดถูกไหม ต่อไปนะครับเดี๋ยวมีขอแปะของคลิปคุณเนโกะแล้วก็เป็นบอสยาวเลยนะอีก3ตัวให้เพื่อนๆดูเลยครับว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปตัดสินใจเองก็ได้ว่าเฮ้ยเราจะไปลงทุนน้องโมเปิดยาวๆต่อดีไหมหรือว่าเฮ้ยจะจุดอยู่แค่เลื่อนศูนย์ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆหมีไม่ได้บังคับหมีไม่ได้ไปว่าหมีไม่ได้ ไปพูดว่าต้องเติมถูกไหมครับอันนี้หมีแค่ให้ดูเฉยๆว่าเฮ้ย มันแตกต่างจริงๆนะ ของตัวหมีเลื่อนศูนย์กับของคุณเนโกะคอ7เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาเองนะครับ
決して崩壊することのないように。
事業の妨害要因
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
祈りの声が落ちてしまいました。
事業の妨害
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
事業の妨害要因
我々を光をもってお導きあれ。決して崩壊することのないように。
事業の妨害要因挑戦の
決して崩壊することのないように。
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
祈りの声が落ちてしまいました。
事業の妨害要因
みんなで一緒に打ってます。
ロード。
事業の妨害要因
行くぞ、こやつめ。決して崩壊することのないように。
事業の妨害要因
みんなで一緒に打ってます。
祈りの声が落ちてしまいました。ちょっと失礼。
では、早速一杯やりに行くとするかな。
決して崩壊することのないように。
事業の妨害要因
こやつめ。
事業の妨害要因。
皆の衆、心ゆくまで楽しむがよい。
事業の妨害要因。
我々を光をもってお導きあれ。
事業の妨害要因を今排除挑戦の
祈りの効果が落ちてしまいました。
事業の妨害要因を
行くぞ、こやつめ。
事業の妨害要因を排除。
みんなで一緒に打ってます。
ハイリスクハイリターン。
今からかっさばきマホリックショット。今からかっさばきマホリックショット。今からかっさばきマホリックショット。
その調子で突き進むわよ。今からかっさばきうわー、チョッパホリックショット。リロード、フォローを頼むわ。もっと早くできるはずよ。その調子で突き進むわよ。今からかっさばきチョッパホリックショット。その調子で突き進むわよ。今からかっさばき
みんなで一緒に打てば。
チョッパホリックショット。もっと早くできるはずよ。
気にはするな。
今からかっさばき
全訪問解放、
チョッパホリックショット。
立正これでまた一歩夢に近づいたわ。
ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าตัวแบบอัดเต็มของน้องโมเนี่ยมันผ่าน SP ด่าน 9 แบบ ขำๆอ่ะเหมือนขำๆอ่ะแต่ว่าตัวเรื่องศูนย์ของหมีเนี่ยแต่ว่าของหมีใส่แค่ tier 9ชิ้นเดียวมันก็ยังไม่ขำนะมันคงยากโคตรเหมือนเดิมแต่ว่าหมีก็ยังสามารถที่จะไปด่าน 5-7 ได้แบบไม่ยากมากไงพูดถูกป่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติหมีเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยของ tier แต่หมีดวงไม่ค่อยดีอ่ะหมีบอกจริงหมีวนหมด SP ด่าน 5 ด่าน 7 มาเนี่ย2อาทิตย์ยังไม่ drop เลยนะ แต่อย่างที่บอกครับเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ได้ของ tier 9ครบ4ชิ้นแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเกมมันไม่ได้รีบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องของ tier 9 4ชิ้นครบ5ตัวละครหมดมีพูดถูกไหมครับ เพราะนั้นเพื่อนๆอย่าไปรีบครับอย่าไปกดดันตัวเองนะเรามีเท่าไหร่เราก็จัดไปอย่างบางคนเนี่ยอันนี้คือแค่หมีแนะนำนะว่าน้องโมมันคุ้มในหมด SP แต่เพื่อนๆจะเชื่อหมีไม่ได้เชื่อหมีก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีคุณทรัพย์อัดก็จะเป็นแบบคุณเอโกะเลยก็จะเก่งแบบก้าวกระโดดไปเลยแบบหมด SP นี่แบบอะไรอะ เพื่ออะไรแล้วต้องการอะไรประมาณนี้นะครับยังไงคลิปนี้หมีอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ Top Donate นะครับเดี๋ยวมีขอเปิดอนุญาตเปิดแป๊บนึงนะครับ ชื่อมันหลายคนยังไงขอบคุณคุณ คูเปอร์มากครับ 10,000 บาทคุณซักกี้ 4,000 บาทคุณน้องพลอย 1,000 บาทแล้วก็คุณเอกเคแซ 1,000 บาทนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ จากความสนับสนุนของหมีเอ้ย ขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Lucky Bear อย่างเป็นทางการนะครับจะขอบพระคุณกราบมากๆเลยครับเผื่อใครอยากจะมา donate หมีก็ได้นะครับเดี๋ยวหมีจะขึ้นชื่อให้แบบนี้เลยก็ลงให้ทุกคลิปตอนนี้หมีทำทั้งหมด6เกมนะก็มี อะไรนะ Ever Soul กำลังจะทำอยู่เหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Nikke ตูดใหญ่นมสะพรึงอย่างมีความสุขนะครับและอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Nikke ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะตอนนี้หมีกำลังโหวตเรื่องลิเตอร์อยู่นะสำหรับคนที่ไม่มีอย่าลืมไปพิมพ์ใต้กระทู้นะครับใต้กระทู้คลิปล่าสุดของหมีจะเป็นลงถามว่าอะไรนะ ทุกความสำเร็จย่อมมีลิเตอร์นั่นแหละถ้าเธอคนไม่มีเราทำไงให้เพื่อนๆมาลงได้ครับเดี๋ยวหมีจะเอาไปลงให้กับทางทีมงานดูนะว่าตอนนี้หมีนับจำนวนอยู่คนไม่มีอยากให้ทุกคนที่ไม่มีจริงๆอ่ะมาพิมพ์หมีจะได้รู้เฮ้ยตอนนี้คนไม่มีเป็นพันเป็นหมื่นเลยป่าวะ เพื่อจะเอาส่งไปให้ทางทีมงานแล้วทีมงานเขาอาจจะเห็นว่าเอ้ยตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ basic พื้นฐานทุกคนพึงจะต้องมีอ่ะถ้าไม่มีนี่ก็คือคนมีกับคนไม่มีต่างกันมากนะลิเตอร์เนี่ยอันนี้หมีจะบอกหมีบอกตรงเลย อย่างโหมดสกัดกั้นเนี่ยอย่าง SP อย่างเงี้ยหมีจะบอกเลยนะหมีอาจจะไปด่าน8ด่าน9โคตรง่ายเลยถ้าหมีมีลิเตอร์แต่พอไม่มีลิเตอร์แม่งแบบ มันยากกว่าเยอะเลยอะเอาจริงๆนะสำหรับคนมีกับคนไม่มีเอาแบบเพื่อนหมีอย่างเงี้ยของพอๆกับหมีใช่ป่ะเขาก็จบ8จบ9ได้แต่เขามีลิเตอร์ไงของก็พอหมีเลยไม่ต่างกันมาก ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับและขอให้เพื่อนๆเล่น Nikke ตูดใหญ่นมสะพรึงอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ